สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกีฬาโดนๆกับผมแชมป์พีรพลก่อนจะไปดูบอลนอกมาดูบอลไทยกันก่อนนะครับกับ ลีโอพรีซีซั่นคัพตอนนี้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับเป็นการเจอกันของบางกอกกลาสฤดูกาลที่แล้วจบอันดับที่หกในไทยลีกนะครับเจอกับทางด้านของเมืองทองซึ่งเป็นรองแชมป์กระต่ายแก้วบอกปีนี้เขาเปลี่ยนฉายาแล้วครับเขาเป็นกระต่ายโหดเพราะเขามีกองหน้าคนใหม่จับตาให้ดีเพราะอะไรจัดไป บี จี ในชุดเขียวครับเมืองทองชุดแดงวิสุดท้ายของครึ่งแรกเคลตันซิลวากองหน้าบราซิลขวิดก่อนครับ หนึ่งศูนย์ เมืองทองนำนะครับ แต่เปิดครึ่งหลัง สิบสาม นาทีดูเอเรียลโรดริเกสกองหน้าทีมชาติคอสตาริกาสามนัดซัดไปห้านะคนนี้จบ เก้าสิบ นาทีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ต้องยิงลูกที่จุดโทษนะครับนี่ฮะเอเรียลซัด ไม่พลาดอยู่แล้วสกอร์นะเสมอกัน สี่สี่ แต่ถ้าเกิดเมืองทองลูกสุดท้ายยิงเข้าชนะเลยชนะนานป้อมบุปผาจบครับเมืองทองชนะจุดโทษห้าประตูต่อสี่นะครับคุณวรวุฒิพิรมภักดีผู้บริหารของสิงห์ก็มอบถ้วยแชมป์ให้กับเมืองทองพร้อมกับเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทนะฮะก็แสดงความยินดีกับทางด้านของเมืองทองด้วยนะครับมาแล้วครับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้คุณผู้ชมครับทีมนี้ลงทุนไม่เยอะแต่ประสบความสำเร็จตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งกดดันเหลือเกินแต่ทำไมทีมยังคงเล่นได้ดีผู้จัดการทีมเขาบอกว่ามีเคล็ดลับอยู่ที่วิธีคิด และเป็นเลสเตอร์ในชุดดำที่เริ่มต้นได้ดีกว่านะฮะก่อนจบครึ่งแรกแป๊บเดียวเจมี่วาร์ดี้กองหน้าทีมชาติอังกฤษซัดระเบิดตะข่ายจากลูกที่จุดโทษเลสเตอร์ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ว่าเข้าครึ่งหลังดวงไม่ดีฮะผู้เล่นโดนไล่ออกไปคนหนึ่งเหลือน้อยกว่าหนึ่งคนนะครับอาร์เซนอลมาตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งและวิสุดท้ายอาร์เซนอลมาโขกประตูชัยชนะ สองหนึ่ง เท่ากับว่าเหลือแค่สิบสองนัดนะฮะจิ้งจอกสยามยังคงนำอันดับสองสเปอร์แล้วก็อาร์เซนอลอยู่สองแต้มผู้จัดการทีมของเลสเตอร์คลาเดีโอรานิเอรี่บอกว่าใจเย็นๆเรายังนำอยู่ผมไม่ห่วงเลยนะว่าเราจะจบอันดับที่เท่าไหร่ผมแคร์แค่ว่านัดเนี้ยเราเล่นดีหรือไม่เพราะหากเราเล่นดีทุกนัดจบอันดับดีๆแน่นอน นี่ไปดูบอลสเปนกันครับบาร์เซโลนาเป็นทีมจ่าฝูงแล้วมี top shot การยิงจุดโทษแบบเลือดเย็นสุดๆรับประกันดูแล้วชอบแน่ บาร์ซ่าในชุดเข้มครับเจอกับทางด้านเซลตานาทีที่ยี่สิบเจ็ดครับเลโอเนลเมสซี่พระเอกเลยฮะยิงลูกนี้อย่างหล่อฮะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เข้าสู่ครึ่งหลังสกอร์ก็มาเสมอกันที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับเมสซี่นอกจากจะยิงแล้วเมสซี่บอกชิปให้กับหลุยส์ซัวเรสซัดเข้าไปสองประตูต่อหนึ่งครับ สกอร์มันก็ไหลไปเรื่อยๆนะฮะเป็น สามหนึ่ง แล้วก่อนจบเกมสิบนาทีดูช็อตนี้ดีครับเมสซี่โดนทำฟาวล์นะครับมาดูกันครับว่าเขาจะยิงจุดโทษแบบไหนครับ เขายิงแบบนี้ฮะ หลอกแตะแปะให้กับซัวเรสครับ เพราะว่าซัวเรสยิงไปสองลูกนี่ก็เป็นแฮตทริกนะครับลูกที่สามของซัวเรสช็อกกันทั้งสนามครับการยิงแบบนี้ไม่ธรรมดานะฮะ ไหลไป แล้วสุดท้ายโอ้โค้ชบอกโอ้โหแบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนนะเนี่ย วู้
Going to say,
หลังจาก นั้นยังไม่จบครับ สี่หนึ่ง แล้วราคิทิช ห้าหนึ่ง ครับ แล้วก็ดีใจแบบแปลกๆนะถอดเสื้อแล้วก็ใส่กลับไม่รู้โดนใบเหลืองหรือเปล่า จบเกมบาร์ซ่าถล่มไปหกประตูต่อหนึ่งนะครับ นำแบบขาดลอยฮะ แชมป์ก็ไม่น่าพลาดบาร์ซ่านะวันนี้บ้านๆโดนๆแซ่บๆตำส้มตำแบบมันมากๆ ส้มตำนี่เป็นอาหารสุดแซ่บแต่วันนี้แซ่บคูณสามเพราะที่มหาสารคามเขามีประกวดส้มตำลีลารสชาติไม่สนใจแค่ลีลาอย่างเดียวทีมละสามอะตำก็ตำไปส่วนเพื่อนก็เต้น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 กันไป งานนี้ทีมไหนโดนใจสุดรับไปเลย หกพัน บาทพร้อมครกและสากเป็นที่ระทึกและนี่แหละครับ Top Shot ทีมที่ชนะทีมที่มีชื่อว่าตำแซ่บแตก